สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกับดิฉันอรณิตเพชรวงศ์สิรินะคะ ส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์ชาลีวงศ์สอนธรรมค่ะ อาจารย์ชาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะคะอาจารย์ชาลีจะถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีฝนตก
ครับ
และก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างกลางวันกับกลางคืน ในช่วงเวลานี้หลายคนถ้าอยู่ในเหตุการณ์ก็คงอึดอัดน่าดู แต่ว่ามันมีความงามตรงไหนบ้างคะ
ครับสำหรับในความงามของยามฝนตกของเมืองหลวงที่รถลาติดขัดนะฮะเรามีความอึดอัดแต่ว่าในมุมมองต่างๆถ้ากวาดตาไปมองเนี่ยหลายๆด้านของเมืองหลวงนี่ก็จะมีแสงไฟของของป้ายโฆษณาต่างๆหรือว่าร้านรวงต่างๆประกอบกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะครับทำให้เกิดแสงสะท้อน แล้วฝนเองที่ตกลงมานั้นก็จะมีแสงระยิบระยับสะท้อนเข้าหาตาเราดังนั้นมันจึงเกิดความงามของสีสันเหล่านี้ขึ้นมา
ค่ะ เป็นความงามจากแสงไฟ
เป็นความงามใช่ครับ
และอาจารย์ใช้เทคนิคสีอะไรคะ
สีน้ำครับ
อาจารย์ชาลีใช้พู่กันแต้มสีเหลืองอ่อน วาดโครงสร้างร่มและท้องฟ้าบางส่วน แล้วตวัดข้อมือในแนวระนาบเพื่อสร้างริ้วน้ำด้านล่าง และแต้มสีส้มทับบนสีเหลืองที่ยังชุ่มน้ำทั้งด้านบนและด้านล่าง จากนั้นใช้แปรงปาดสีน้ำเงินที่มีน้ำหนักเข้มขึ้น เพื่อผลักระยะด้านหลังให้ดูมีมิติไกลออกไป แล้วใช้แผ่นยางขูดดึงสีสร้างเป็นช่องหน้าต่างตามผนังอาคาร
จากนั้นเราใช้ยางหรือว่าวัตถุที่เป็นมีความแข็ง เล็กน้อยเนี่ยนะ ขูดสีออกในขณะที่สียังหมาดอยู่นะพอขูดปั๊บเนี่ยลักษณะทำเป็น ป้ายโฆษณาหรือป้ายร้านค้าต่างๆในเมืองที่มีอยู่ทั่วไปที่เราพบเห็นกันเนี่ยก็จะ
สำหรับตัวคน อาจารย์ชาลีใช้พู่กันแต้มสีดำ โดยกดน้ำหนักมือบริเวณศีรษะ แล้วผ่อนน้ำหนักตวัดลงด้านล่าง ระบายสีอ่อนด้วยน้ำหนักมือเบาๆเป็นร่ม และใช้แปรงระบายสีน้ำเงินอมม่วงบริเวณมุมภาพด้านซ้าย ด้านขวาและพื้นด้านล่าง ด้วยการใช้ข้อมือตวัดให้เกิดรอยแปรงตามแนวระนาบ
เราใช้เทคนิคการปาดแปรงใหญ่นะครับแปรงใหญ่ แล้วปาดลักษณะแนวนอนตั้งแปรงแนวนอนแล้วปาด ปาดดิ่งลงมาหาตัวเรา ครับปาดดิ่งลงมาหาตัวเราโดยโดยขยับแปรงไปซ้ายขวาให้เป็นลูกคลื่น แสดงความเคลื่อนไหวของของของริ้วน้ำครับ
อาจารย์ชาลีใช้พู่กันขนาดเล็กใส่รายละเอียดให้ก้านร่มและตัวอาคารด้วยเนื้อสีที่ข้นเพื่อแสดงลายเส้นที่ระโยงระยางพาดผ่านตัวอาคารโดยรอบ เมื่อสีแห้ง อาจารย์ชาลีฉีดน้ำบนภาพเบาๆ ทำให้เกิดละอองน้ำเล็กๆกระจายไปทั่วบริเวณดังกล่าว รอจนน้ำซึมเข้ากับเนื้อสี แล้วใช้แปรงที่จุ่มน้ำหมาดๆ ปาดในแนวดิ่งจนเกิดเม็ดฝนที่สาดกระเซ็นกระจายไปทั่ว จากนั้นรอจนเนื้อสีแห้งอีกครั้ง จึงใช้ใบมีดขูดสีในแนวดิ่งเป็นสายฝนโปรยปลายกระทบผิวดิน อาจารย์ชาลีคะการสร้างเงาโดยใช้รอยพู่กันให้เป็นเส้นซิกแซกแบบนี้นะคะให้ผลที่แตกต่างจากการสร้างเงาที่เป็นรูปทรงเป็นเส้นตรงๆยังไงคะ
ครับ ครับแตกต่างกันครับสำหรับ การสร้างเงานะครับถ้าเป็นรูปทรงตรงๆนี่คือเราใช้กับเงาปกตินะครับสำหรับพื้นปกติที่แห้งนะครับ
ค่ะ
สำหรับพื้นที่มีน้ำเจิ่งอยู่นี่นะครับเราจะใช้เงาที่เป็นลักษณะแสดงความเคลื่อนไหวนั่นคือเราจะแสดงความเคลื่อนไหวด้วยการใช้ลายเส้นของของพู่กันนะครับเข้าไปช่วยในความเคลื่อนไหวของน้ำ
คือถ้าหากว่าเป็นผิวน้ำนิ่งๆหรือว่าวัตถุแข็งๆเนี่ยเงาก็จะเป็นเส้นตรงแต่ว่าในภาพนี้เป็นผิวน้ำที่มีการเหยียบย่ำน้ำมีรอยกระเพื่อมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เงาจึงเป็นรอยเส้นหยึกหยัก
ครับใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ชาลีมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ คุณครับสวัสดีครับ
การใช้ใบมีดขูดเนื้อสีต้องเลือกเนื้อกระดาษที่เหมาะกับการขูด เพราะกระดาษที่มีเนื้อหยาบมาก เวลาขูดจะดึงสีได้น้อย เนื่องจากเนื้อสีจะฝังลึกกับเนื้อกระดาษ จึงต้องเลือกเนื้อกระดาษที่มีความหยาบไม่มาก ซึ่งจะได้ผลดีกว่า และกระดาษก็จะไม่ขาดเวลาที่ขูดด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ วันนี้ผมพาผู้ชมทุกท่านมาชมงานศิลปะล้านนาครับ วัดนอกจากจะเป็นศาสนสถานของชาวพุทธแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่มีความงดงามด้านสถาปัตยกรรมอีกด้วยครับ วัดป่าอ้อร่มเย็นยังเป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่มีความงาม แล้วก็มีคติแฝงไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
โบสถ์ขนาดกระทัดรัดที่มีผนังสีอุ่น อันเกิดจากการนำเอาดินสีแดงที่มีอยู่ตามธรรมชาติของหมู่บ้านมาผสมกับซีเมนต์ ประดับตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลัก และกระเบื้องเคลือบที่มีความแปลกตาแตกต่างไปจากวัดที่เคยเห็น จึงเกิดเป็นสถาปัตยกรรมที่สื่อความหมาย โยงใยถึงวิถีชีวิตของผู้สร้างและผู้อาศัยในบ้านป่าอ้อได้เป็นอย่างดีครับ ช่องหน้าต่างและลวดลายแกะสลักบนไม้เก่าประดับอาคาร ล้วนเป็นรูปแบบของช่างพื้นบ้านล้านนา และบริเวณฐานก็มีการประดับด้วยเซรามิกรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์ โดยปั้นและเผาที่บ้านป่าดอยดินแดง ส่วนบริเวณหน้าบันตกแต่งด้วยพระพิมพ์ขนาดเล็ก จากฝีมือของพระภิกษุจาก สิบสอง ปันนาครับ ถือเป็นการนำเอาศิลปะล้านนามาผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยช่างโบราณและชาวบ้านหมู่บ้านป่าอ้อ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสรรสร้างสถาปัตยกรรม อันเป็นศูนย์รวมที่เชื่อมโยงจิตใจของผู้คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเข้าด้วยกันครับ
สร้างวัด ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของล้านนา โดยวัดใหม่นี้จะได้เปรียบคือว่าเราสามารถออกแบบได้ว่าจะเอาแบบไหน
ครับ
เราจะไม่ตามวัดอื่นที่จะมีอะไรที่มันอลังการ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นวัดเล็กวัดน้อยวัดป่ามีศรัทธาน้อยแล้วก็ต้องสร้างไปตามกำลังศรัทธาของญาติโยม
ครับ
ก็สร้างแบบธรรมชาติแบบเรียบง่ายแต่ว่า
ครับ
มีความงดงามในตัวโดยอาศัยศิลปะเป็นตัวช่วย
ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจดีย์ที่ทำจากไม้ไผ่ทั้งองค์ โดยวัสดุที่เลือกใช้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว หาได้ง่าย ประหยัดและเหมาะกับความเรียบง่ายของผู้คนในหมู่บ้าน และยังเป็นการหวนกลับไปสู่ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มีมาช้านานอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ที่นี่เปรียบเสมือนต้นแบบของความพอเพียงที่สอดคล้องกับประโยชน์ใช้สอยที่เรียบง่ายของผู้คนในท้องถิ่นครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการสอนศิลป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เนื่องจากว่าเวลาที่เราปัดน้ำออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นสีอ่อน ครับ
วัดนอกจากจะเป็นศาสนสถาน ยังเป็นสถานที่ เอ้ยลืมอ่ะ
กังวลศาสนสถานเลย